เขาเอาน้องกิติยาไปไหนก็ไม่รู้แล้ว
นี่ออยนะคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมาก
กลัวไหมคะ
ข้างเลยอ่ะ
อันนั้นเป็นอะไรคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนุ้ยจะมาเป็นผู้ปกครองอิงออยนะคะ วันนี้มาส่งอิงออยทำสวนนะคะ อิงออย มาเสริมดั้งนะคะ วันนี้เดี๋ยวนุ้ยจะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูเองค่ะ โอเคเนาะ
Okay.
ไปดูกันเลย ติ๊ง กลัวไหม ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลย หน้าก็ไม่ได้แต่งแน่ เขาบอกว่าทำ40 นาที เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง เขาเอาน้องกิติยาไปไหนก็ไม่รู้แล้ว
วันนี้มาทำกันกี่คน
ทำ2 คนนะคะ ทำไมนุ้ยไม่ทำคะ
ยังไม่พร้อมค่ะ ทำใจไม่ได้ค่ะ กลัว กลัวไหม ไม่กลัวเลยเหรอ เขาให้ทำอะไร
ก็ข้อมูลอะ
อ๋อ นี่นะคะทุกคน ใครจะมาเสริมจมูกต้องห้ามแต่งหน้ามานะ <laughs> ต้องหน้าสดมาเด้อ
สดมาก
ออยนะคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมาก
กลัวไหมคะ เขาให้ทำอะไรเนี่ย
เขาให้ล้างหน้า
เขา
ให้เปลี่ยนผ้า
ให้ล้างหน้าด้วยสีแดงด้วยเนาะ แล้วเขาก็ให้ ใส่หมวกสีเขียวด้วย แล้วเขาให้เปลี่ยนชุดโรงพยาบาล อุ้ย อันนั้นเป็นอะไรคะ <laughs> ทุกคนเก้าอี้มันโยกอะแล้วออยก็นั่งแบบแรงมาก เอวเคล็ดเลยมันล่ะ มาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ อิงก็ไปแล้วนะคะทุกคน เข้าไปในห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ออยยังอยู่กับเรา ออยชูสองนิ้วหน่อยสิ <laughs> โอ้ยตื่นเต้น เดี๋ยว รออิงเสร็จแล้วก็ออยก็ต่อ เดี๋ยวรอดูอิงนะ
Okay.
ดูรอดู react มัน อันนี้คือเขาจะศัลยกรรมแบบฉีดยาชานะคะ เขามีสองแบบก็คือ ฉีดยาสลบกับฉีดยาชาเนาะ แล้วก็หลังผ่าตัดเขาห้ามกินของที่แบบทำให้คัดจมูกไอจามอะไรนะมีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยเช่นอะไร ของเผ็ดพริกไทยอะไรพวกเนี้ยที่มันจามฟิตๆอะที่มันทำให้น้ำมูกไหลอะเขาห้ามเพราะว่ามันจะทำให้แผลอักเสบนะคะไอ้พวกไข่นี่กินได้นะทุกคนต้องพยายามเดินพยายามออกกำลังกายแต่ห้ามวิ่ง เพราะว่าถ้าอยู่นิ่งๆเป็นผักก็คือแผลไม่หายนะทุกคนหมอเขาบอกมาแบบนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาให้แบบให้หัวอยู่สูงกว่าหัวใจอะแผลมันจะได้หายเร็วเขาบอกอย่างนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอดูอิงก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวออยต่อ <laughs> ตื่นเต้น
ผมเหนียวหมดแหละเสร็จแล้วนะทุกคน หน้ามันก็จะบวมๆแบบนี้แหละ ตอนทำอ่ะ หมอฉีดเข็มยาชา เจ็บมาก ฉีดเข้าตรงนี้ด้านบนนี่ นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็ฉีดด้านบนนี่
ร้องไห้ไหม
น้ำตาไหลเลยแล้วก็ <coughs> เอะใส่หมอ <laughs> แล้วก็
อืม
รู้สึกเหมือนบิด แต่บอกรู้สึกเนี่ย แต่ตรงนี้รู้สึกไง หน้า
อืม
แล้วเหมือน
ได้กลิ่นเลือดไหม กลืนลงไปนะ
มันกินยาแต่เพราะเขาเอาสำลียัดไง
อืม
สำลีมันเป็นยา คืนเขาขอข่มกันอะไม่กินกันเม็ดตัวสองเม็ดวะ
อืม
ถ้าเหมือนกันเด้เลยทุกคน มาทำมาละ แล้วมึงเอานั่งยัดเนี่ย ที่เขายัดให้เมื่อไหร่อะ เอาหาเรื่องจำได้หรอ ได้ยากลับบ้าน
อืม มาขอดูตะข้างหน่อยเนาะ
วันที่สองนะคะทุกคน ตาตรงนี้ก็จะบวม บวมกว่าเมื่อวานอะแล้วตรงนี้ก็จะเต่งตึงมากกว่าเลย ทุกคน วันนี้วันที่5แล้วนะคะ นี่จะเห็นตรงนี้จะเหลืองเหลืองละ แต่ก็ช้ำอยู่นะคะ จะเห็นรอยช้ำ ตายังไม่ค่อยยุบดีนะทุกคน เอาละค่ะทุกคน วันนี้วันที่7แล้วนะคะ
Okay.
ให้ดู จะช้ำตรงนี้นิดนึง แล้วก็ ข้างๆก็จะเหลืองนะคะ แต่ก็แต่งหน้าได้แล้วล่ะค่ะทุกคน แต่ วันนี้ไปตัดใหม่มาด้วยนะ แต่อาทิตย์หน้าน่าจะเข้ารูปมากกว่านี้ ตรงจมูกจะรัดมากกว่านี้ หมอบอกงั้นแหละ ค่ะ ตอนนี้ก็กินอาหารได้ปกติ ยกเว้นงดของที่ทำให้ ไออาเจียนหรือคัดจมูกอะไรประมาณนี้ ทุกคนนี่คือผ่านไป4เดือนนะคะ ก็จมูกก็รัดแกนขึ้นแบบเข้าที่มากขึ้น แล้วก็หน้าก็สวยขึ้นกว่าตอนที่ทำแรกๆอ่ะ
ใช่ รู้สึกว่าแบบตอนที่ยังไม่ได้เสริมหน้ามันจะบานหน่อย แต่พอเสริมเสร็จมันไม่ค่อยบานนะทุกคน
สำหรับใครน้องๆที่แบบในอนาคตที่แบบอยากจะทำจมูกนะคะ ก็ศึกษาอะไรให้ดีๆก่อนว่าให้อายุถึงก่อน 20 ขึ้นไป
ถ้าเกิดว่าเขาถามว่า ตอนทำจมูกเจ็บไหม เจ็บไหม
เจ็บ เจ็บตอนฉีดยาชา
เป็นยังไง
มันแบบเจ็บมากแบบเอาเข็มมาแทงเราอะเข้าใจไหมทุกคน แบบมันเป็นเข็มเลยทุกคนมันฉีดแบบฉีดสดอะเข้าใจไหมมันไม่ได้แปะยาชาอย่างนี้นะมันเป็นเข็มเลยนะ
คือ ขั้นตอนการฉีดยาชาคือเจ็บที่สุดของทุกขั้นตอนใช่ไหม
ใช่
หลังจากนั้นเป็นยังไง
ไม่รู้เรื่องแต่พอยาชาหมดมันก็รู้สึกปวดนะ ปวด
ปวดแบบตุกๆก็ปวดแบบรับได้อะทุกคน ปวดแบบทรมานนะ แต่ก็คือแบบ
รู้สึกว่าตรงนั้นน่ะมันคือมันเป็นแผล
มันเป็นแผลมันก็ต้องเจ็บใช่ไหม แต่เจ็บแบบทนได้นะ
ใช่ เมื่อก่อนอ่ะมันจะแบบหนักตรงนี้เว้ย แล้วมันแบบพูดจะแบบไม่เห็นฟันด้านบนอ่ะ แต่ตอนนี้มันก็ขยับอะไรใบหน้าอะไรปกติหมด จมูกรู้สึกแบบสัมผัสแบบนี่จมูกเรานะประมาณนี้
ก็คือของออยก็เหมือนอิงนั่นแหละ ขั้นตอนที่เจ็บที่สุดก็คือฉีดยาชาเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกแบบเฉยๆธรรมดากับจมูกตอนนี้มาก แต่ช่วงแรกๆอ่ะ ก็คือจะพยายามไม่นอนแบบตะแคงมากเกินไปเดี๋ยวกลัวจมูกเบี้ยว หรือว่าเอามือไปแตะเล่นแบบนี้ไม่เอาไม่ทำกลัวจมูกเบี้ยว แต่หลังๆมาก็คือแค่จมูกได้แล้วอะแค่ขี้มูกอ่ะ
แบบปัดจมูกอย่างนี้ได้แล้วนะ แต่มัน
ต้อง 3-4 เดือนนะทุกคน
แต่ทุกคนจะมาทำอย่างนี้กับจมูกไม่ได้นะ เดี๋ยวมันขึ้นนะ ไม่ได้เราก็ต้องดูแลมันให้ดีเหมือนกัน มันจะได้อยู่กับเราได้นานๆ
แต่มันจะอยู่กับเราตลอดนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เบื่อหรือ เราไม่อยากเปลี่ยน
Okay.
นั่นแหละค่ะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง
แชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเรา
CKS Triplets
CKS Triplets ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ยังไงถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ พวกเราก็จะอ่านถ้าตอบได้ก็ตอบนะคะ
Okay.
พวกเราขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย